บุญทอดกฐินในวันนี้ได้ร่วมรับประทานอาหารนะครับ ที่โต๊ะเก้าอี้รับรองนะครับที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ ท่านใดที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับบ้าน เรียนเชิญนะครับได้รับ ชุดถุงสุขภาพนะครับพร้อมร่มนะครับจากคุณกันนภัทร พร้อมครอบครัวและแฟนคลับ ซึ่งนอกจากจะมาร่วมบุญ เป็นเจ้าภาพสมทบแล้วยังมี จิตศรัทธาได้นำของที่ระลึกเป็นถุงเพื่อสุขภาพพร้อมร่มนะครับมอบให้กับคณะศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีในปีนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับไปรับได้ที่ศาลา นะครับการเปลี่ยนนะครับที่ด้านหน้าศาลาการเปลี่ยนนะครับหากว่า ทาง คุณกันเดอะสตาร์นะครับพร้อมครอบครัวและแฟนคลับพร้อมแล้วก็เรียนเชิญได้มอบของที่ระลึกนะครับ ซึ่งเป็นชุดสุขภาพนะครับให้กับคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง นะครับ
กันยืนไหมยืนตรงนี้ไหมนิดนึง ทำไมเธอถ่ายไม่ยาว เอาตรงนี้ถ่ายเออให้เห็นหน้าไม่ได้เห็นแต่คนนะ
โอเค
ยาก
<laughs> ให้เกียรติถุงผ้าด้วย
ถุงผ้านะคะ
อ่าถุงผ้าสุดชิค
ใช่คืออุตส่าห์ตั้ง
เออถุงผ้าสุดชิคกลายเป็นย่ามซะแล้ว
ต้องเข้าแถว
<laughs>
ครับใน ช่วงนี้นะครับก็จะได้ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้ใหญ่บุญเสริมสนสุขนะครับ ผู้ใหญ่บ้านโนนศิลา นะครับได้เป็นตัวแทนของทางวัดโนนศิลาพร้อมพุทธศาสนิกชน ชาวบ้านโนนศิลา นะครับได้กล่าวขอบคุณ นะครับคณะเจ้าภาพหลักประธานใหญ่ นะครับและคณะที่มาร่วมบุญทอดกฐินตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้องสาธุชนที่มาร่วมบุญในวันนี้ นะครับในการนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ นะครับได้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเราได้กล่าวขอบคุณ นะครับได้ อนุโมทนาในบุญกุศล ที่ ทุกท่านได้มาร่วมบุญนะ นะครับจะเห็นได้ว่าแม้ในช่วงนี้สถานการณ์โรค โควิดไวรัสโคโรนาระบาดหนัก มีมาตรการต่างๆนะครับแต่เขาบอกว่า โควิดระบาดนั้นก็ไม่อาจปิดกั้นความศรัทธา ไม่อาจจะปิดกั้นความศรัทธาก็คือความเชื่อมั่น ปิดกั้นประสาทะความเลื่อมใส ในความตั้งใจของทางเจ้าภาพ เจ้าภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านมาเป็นปีเดียวแล้วท่านก็ไปเลยหมายถึงว่าท่านอาจจะไปทำที่อื่นก็ได้ แต่ท่านมีความตั้งใจ ท่านมีความตั้งใจ ได้มาร่วมบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพต่อเนื่องเป็นปีที่สอง นอกจากเจ้าภาพหลักประธานใหญ่แล้วคณะผู้ร่วมบุญ คณะผู้ร่วมบุญเองท่านก็ไม่ ได้ว่าจะหายไปไหนก็มาร่วมบุญเหมือนเดิม วันนี้ นะครับ
ไม่น่าจะพอ
นะครับทางเจ้าภาพหลักประธานใหญ่ก็คือคุณแม่เอื้อมพรบุญขัน คุณพจนาลัยบุญขันคุณเอ็มออนศรีวัฒนประภา คุณนิรัตตรีวิชาพันธ์คุณพนราตรีวิชาพันธ์คุณพราวเพชรตรีวิชาพันธ์
ใกล้ๆพี่ไป
นะครับบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือคณะผู้นำชุมชน นะครับทั้งฝ่ายปกครอง นะครับเจ้าหน้าที่อพปรเจ้าหน้าที่อสม ตำบลเขาคอกของเราที่มาดูแลความเรียบร้อยนะครับขอขอบคุณนะครับคณะเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับทุกท่านที่ท่านมาอำนวยความสะดวกดูแลความเรียบร้อย
เธอ ใจฉัน
พอนะ
ขอบใจนะ
เพราะว่าเสื้อเนี้ยมันเช็ดเรามัน หนึ่งสองสาม